สวัสดีครับ วันนี้โรงกลึงสอเจริญชัยก็มารีวิว เครื่องพ่นยานะครับ ขนาด หนึ่งพัน ลิตรนะครับ ส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ บ้านหนองแวงนะครับ ตำบลโนนม่วง อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ เป็นถังพันลิตรนะครับ แปดหัวฉีด ปั้มขนาด หนึ่ง นิ้วนะครับ สามสูบ ปั้ม หนึ่ง นิ้วนะครับ แล้วก็มี พี ที โอ พร้อมนะครับ เป็นตัวใหม่เลยนะครับ จัดไว้ให้นะครับ นี่ครับอุปกรณ์ครับ ทางร้านก็จัดส่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณลูกค้ามากเลยนะครับ ขนาด แปด หัวฉีดนะครับ พับขึ้นได้นะครับ พับขึ้นพับลงได้นะครับ หัวฉีดจะเป็นหัวฉีดทองเหลืองนะครับ ทั้งแปดหัวนะครับ เป็นหัวฉีดทองเหลืองเลย ทางร้านก็จัดส่งนะครับ <coughs> คุณตาก็กำลัง พับเก็บอยู่นะครับ
เรียกว่าสิบ่ได้มัด มัดแน่อยู่
<laughs> เสียบฟางเขามัดเวลานั่นครับ
อย่างมัดไปเลย
มัดไว้ก็ได้ พร้อมใช้งานนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่โรงกลึงสอเจริญชัยนะครับ หรือ โทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด หก สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เก้า สอง นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง นะครับ ขอย้ำอีกครั้งนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่โรงกลึงสอเจริญชัยนะครับ แล้วก็ ทางร้านก็ขอฝากนะครับ ร้านอีกร้านหนึ่งนะครับ ชื่อโรงกลึงอ๋อขออภัยครับ ชื่อสอเจริญชัยโลหะกิจนะครับ เป็นโรงผลิตนะครับ แหล่งที่สองของทางร้านนะครับ ก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับ ชื่อสอเจริญชัยโลหะกิจนะครับ วันนี้ทางร้านก็ขอรีวิวเครื่องพ่นยาขนาด หนึ่งพัน ลิตร ปั้ม หนึ่ง นิ้ว สาม สูบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณครับ